สวัสดีครับ ขอไปที Unbox นะครับ แล้วก็เราอยู่กับน้องกล่องสุ่ม
หรือเปล่าใช่กล่องสุ่มนะครับกับน้อง Hirono Version หนึ่งนะฮะเย่ก็แบบว่า
ซื้อตามมาร์คต่วนลง ไอ จี ไอ จี แทบแตก ราคาพุ่งสุดยอด แต่ว่าจริงๆเวอร์ชันนี้มันออกมาสักพักแล้วแล้วเราก็เราเพิ่งไปเก็บมาเนาะแล้วก็ร้านที่เราซื้อมาก็คือเหลือแค่นี้เลย เราก็เลยไม่ได้เต็มยกบล็อกมา จริงๆอยากได้ยกบล็อกมากแต่ที่ Pop Mart มันก็หมดอะรู้สึกว่าถ้ารอไปไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ แล้วก็ไม่รู้ราคาจะขึ้นหรือเปล่า ดังนั้นอยากกันนั้นเลย เอามันเท่าที่มีเนี่ยแหละเนาะซึ่งเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอีที่ร้านเนี่ยมันมีกล่องที่มันซ้ำอยู่หรือเปล่าเหมือนกัน เพราะว่าเขาก็ตั้งไว้ หมายถึงว่ามันเขาคงขายเหลือแล้วเขาก็เปิดกล่องใหม่มาเติมเติมอะไรเงี้ย คิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็อ่ะรอดู โอเค กล่องแรก นี่เลยแต่
อันที่อยากได้ที่สุดก็คืออันที่เป็นน้องที่นั่งนั่งนั่งถือนาฬิกาใช่ป่ะตัวนี้ แล้วก็อันที่รองลงมาก็คืออันที่เป็นน้องน้องที่ชื่อว่า The Ghost ที่เป็นน้องผีตัวแรกเลยของของคอลเลกชันเนาะกล่องแรกนะครับ
นี่ กล่องแรกชื่อว่าน้องชื่ออะไร The Mosin The Mosin เนาะไปต่อกันเลยกล่องที่สองฮะมีฐานด้วย น้องมีฐาน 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 น้องตัวไหนวะอุ้ยน่ารัก นี่เลย เป็นน้องไดโนเสาร์อะน้องไดโนเสาร์ หืม accessory มาก่อนเลย น่ารักมาก น้องไก่ ไก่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 นอนอุ้ยน่ารักมากตัวนี้ แต่ตัวที่อยากได้ไม่ออกเลยนะ โอเค ไม่ซ้ำก็โอเคละ อุ้ยนี่น่ารักมาก มีน้องหมีข้างหลัง นั่ง ตัวนี้นั่ง เฮ้ย สุดยอด <laughs> เฮ้ยตัวนี้อยากได้ ตัวนี้คือตัวที่อยากได้ของคอลเลกชันนี้เหมือนมาร์คต่วนเดะตัวนี้เลยทุกคน โอ้ยภูมิใจภูมิใจเดี๋ยวแกะให้หมดก่อนนะ ถือว่าฟินและฟินและคอลเลกชันนี้ถือว่าโอเค สุดยอด เราจะได้ secret ไหมอ่ะ โอ้ นี่น่ารักมาก รู้เลยตัวไหน น้องกล่อง แม่ อุ้ย เอามันไม่ใช่มีกล่องในหัวเหรอ เอาไม่ใช่ มันอยู่ในกล่อง น้องอยู่ในกล่องนี้ จริงซื้อแบบไม่เต็มกล่องก็สนุกนะ เพราะมันลุ้น ถ้าซื้อเต็มกล่องอ่ะ มันก็จะรู้อยู่แล้วไง ว่าได้ตัวไหนบ้างใช่ปะ นะมันก็จะไม่สนุกไง ก็ไม่ได้สุ่มนะ มาละมาละ เฮ้ย พินอคคิโอปะ เป็นหุ่นน่ะ ตัวสุดท้ายทุกคน กล่องสุดท้ายของเวอร์หนึ่งเนาะ ที่เรามี ไม่หวังอะไรมาก ไม่ซ้ำ ถ้าหวังหน่อยก็ขอเป็นน้องเดอะโกสแล้วกันนะ เป็นน้องผีนั่งอ่ะ โอ้ยแกะไม่ออก เออ โอ้ มีเหรียญอ่ะ โอ้ น้องบ้าน น้องกอง เย้ ก็วันนี้แกะอันนี้มาให้ดูเนาะ น้อง Hirono ที่กำลังฮิตนะครับ ซื้อตามมาร์คต่วนเลยแล้วเราได้ตัวมาร์คต่วนด้วยนี้ happy มากๆกับตัวนี้เนาะ งั้นก็ถ้ายังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ แล้วก็เมนเป็นกำลังใจให้นัทได้เนาะ ถ้าใครอยากดูเปิดกล่องอีกครั้งหน้า เมนมาเลย วันนี้บ๊ายบายนะคะ บ๊ายบาย